สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม ปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ดาวอังคารก็ได้ย้ายออกจากราศีกรกฎแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารกลับมามีกำลังอีกครั้ง คุณก็กลับมาเป็นตัวของตัวเอง และการที่ดาวอังคารนะคะเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ เดือนสิงหาคมนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษจะเต็มไปด้วยพลังงาน และคุณก็จะหายเบื่อหายท้อหายขี้เกียจ แล้วก็อยากจะมีมานะที่จะตั้งหลักสู้กับรอบใหม่นะคะ ชีวิตจะเริ่มมีพลังพร้อมเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ คิดใหม่ทำใหม่ นับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งนะคะ ในเดือนนี้ ใครที่มีลูกมีหลานนะคะ ก็จะสนใจแต่เรื่องบุตรหลานเป็นพิเศษ สำหรับเพื่อนสังคมคนรอบข้างหรือว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้คน ในเดือนนี้ก็จะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นด้วย เอาเป็นว่านะคะในเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมษไม่เหงาเท่ากับเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขายังโคจรถอยหลังอยู่ ดังนั้นนะคะหลายคนคุณอาจจะเจอปัญหาอาจจะติดขัดในเรื่องของภาระหน้าที่การงานเข้ามา หลายคนอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับกิจการงานที่ทำ คนที่ทำงานประจำก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับไปแก้ไขงานเก่าๆส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระทำฟรีแลนซ์ค้าขายทำธุรกิจเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการบุกเบิกการลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะต้องหยุดเบรกธุรกิจเดิมของคุณไปสักพักก่อนนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เขาจะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะ ดังนั้นดาวค่อนข้างที่จะส่งเสริมในเรื่องของการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆมากกว่านะคะ สำหรับคนที่หางานสมัครงานเดือนนี้ก็มีลุ้นน่าจะได้งานใหม่ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำด้วย แต่ในทุกๆความสำเร็จนะคะ ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยยาก การใช้ปฏิภาณไหวพริบนะคะ เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาในงานที่มีอยู่ควบคู่กันไป ส่วนในเรื่องของเงินทองและโชคลาภนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีดาวหลายดวงไปโคจรอยู่ในภพปุตตะ เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขสนุกสนาน ความบันเทิง สิ่งใหม่ๆรวมไปถึงดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินสภาพคล่องค่อนข้างดีถึงดีมากเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้หาเงินจากช่องทางใหม่ๆ มีรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามา นอกจากรายได้หลักแล้วจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีลาภมีผลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะพื้นดวงการเงินถือว่าดีนะคะ เดือนสิงหาคมมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรืออาจจะมีโอกาสได้ซื้อได้รับของที่มีค่าราคาแพง หลังวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน แล้วก็ได้มาตรฐานที่เป็นนิจ ดังนั้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังรายได้ก็อาจจะเริ่มลดลงไปบ้าง ถ้าเทียบกับช่วงต้นเดือน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะมากมายตามเข้ามา โดยเฉพาะภาระเกี่ยวกับลูกหลานเงินเดือนลูกน้องอะไรทำนองนี้ ส่วนการลงทุนที่คุณคิดว่ากำลังจะได้ผลตอบแทนสูงนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะโอเค ดีแล้วก็ทำได้ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอแนะนำว่าให้งดลงทุนไปก่อน หรือว่าอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมให้ดีก่อนนะคะ โดยเฉพาะการที่เอาเงินไปลงทุนกับเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ อย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาด ด้านความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงก่อนวันที่ 14 สิงหาคม ดาวความรักยังโคจรดีอยู่นะคะ ใครที่มีคู่เรียกได้ว่ายังคอยช่วยเหลือคอยดูแลให้การสนับสนุนกันดี คนโสดเองก็มีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นเด็ก แต่พอหลังวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ บรรยากาศทางความรักอาจจะเริ่มไม่ลงตัว คนมีครอบครัวต่างคนก็ต่างใจร้อนเข้าหากันเกิดเรื่องของความขัดแย้ง การมีปากเสียงการทะเลาะกัน เรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจจะทะเลาะกันเรื่องลูกหลานได้นะคะ ส่วนคนที่เพิ่งจะเริ่มคุยกันก็อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งทางความรักเข้ามา คุยกัน2คนอยู่ดีๆ จำนวนก็อาจจะเพิ่มขึ้นและคุณก็อาจจะหลุดไปเป็นที่3แบบไม่รู้ตัว จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ